สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ มาชวนพูดชวนคุยกันเล่นๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วก็เป็นวันที่พายุเข้านะครับ วันนี้ก็ฝนตกแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณ ตามคำพยากรณ์ว่า ฝนตกประมาณ 40 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือตกทั้งวันนะครับตกทั้งวันก็เป็นร่องฝนตกทั้งวันเลยนะครับงั้น วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาคุยกันเล่นๆนะครับ ในเรื่องของ สมมตินะครับ ตอนนี้ก็คือ บ้านเราเนี่ยมีโควิดกำลังระบาดอย่างหนักเลยนะครับ ก็ทั้งเขต โดยเฉพาะเขตเมืองใหญ่ทั้งหลายนะครับ ผมโชคดีที่อยู่ในชนบทนะครับ ก็คืออยู่ในจังหวัดมุกดาหาร ก็โควิดไม่รุนแรงนะครับ ไม่รุนแรงก็ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็มาจาก ผู้ป่วยที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ไม่มีเตียงรักษากลับมารักษาที่บ้านนะครับ ก็ โชคดีที่มีผู้ใหญ่ทางจังหวัดใจบุญนะครับ ก็นำรถ ไปรับถึงกรุงเทพแล้วก็มารักษาที่ตัว จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็เป็นบุญนะครับ ซึ่ง บุญพี่น้องชาวพุทธนะที่ยังมีน้ำใจให้กันอยู่นะครับ ทีนี้เรามาพูดกันเล่นๆนะครับ มาพูดกันเล่นๆว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติวันหนึ่ง ว่าเราเนี่ย สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีณเวลานี้เลยณสถานการณ์เวลานี้เลย จะแก้ปัญหาโควิดอย่างไรนะครับ คุยกันเล่นๆนะครับผม ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมก็นะครับ ผมก็จะปิดประเทศเลยนะครับ ล็อกดาวน์15 วันนะครับ ล็อกดาวน์15 วันนะครับ ก็คือทุกคนอยู่บ้านหมดเลยนะครับ จะเหลือไว้เฉพาะเจ้าที่ชิปปิ้งคือสินค้าเข้าสินค้าออก แล้วก็เจ้าที่เกี่ยวคลังสินค้าของบริษัทที่จำเป็นจะต้อง ไปส่งสินค้าที่ท่าเรือ แล้วก็รับสินค้าจากท่าเรือมาไว้ที่คลังสินค้าของบริษัทนะครับ ผมก็จะเหลือไว้เฉพาะตรงนั้นที่ทำงานแล้วก็ล็อกดาวน์เลย15 วัน เพื่ออะไรครับ เพื่อแยกนะครับ เพื่อแยกผู้ป่วยโควิดเนี่ยออกมาจากคนทั่วไปนะครับ ซึ่งระยะเวลานี้นะครับ ระยะนี้ ล็อก15 วันก็อาจจะไม่พออาจจะใช้1เดือนเลยก็ได้ครับ1เดือนล็อกเลยครับ1เดือนเป็นยังไงเป็นกัน แต่ว่าโควิดจะหายไปเลยครับ หายไปจากประเทศไทยเลย ไม่ต้องฉีดวัคซีนครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น บุคคลที่ไม่ใช่คนไทย หรือบุคคลที่ต้องการเดินทางเข้าในประเทศไทย ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตและ หลังจากที่เดินทางเข้ามาแล้ว ต้องกักตัวในที่เฉพาะ เป็นเวลา 20 วันนะครับ ไม่เอา 15 วัน เอา 20 วัน หลังจากที่ท่าน ตีตราเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว ต้องมี 1ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ2นี่ก็จะต้อง มี โรงแรมสำหรับที่พักสำหรับผู้ป่วย สำหรับคนที่เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ทุกจังหวัดชายแดนต้องมีนะครับ ในกรุงเทพก็ต้องมีในสนามบินต่างๆ ต้องมีโรงแรมเฉพาะ ก็มีอาหารให้นะครับ แล้วก็มีอาหารให้แล้วก็กักตัวเป็นเวลา กักตัวก็เป็นเวลา 20 วัน หลังจาก 20 วันแล้วท่านไปทำธุระของท่านได้นะครับ หรือท่านจะทำธุรกิจอะไรต่างๆของท่านได้ แต่ว่าการเดินทางเข้ามานี่ต้องกักตัว 20 วันนะครับ แค่นี้นะครับ โควิดก็จะไม่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตที่ผ่านมานะครับ เราจะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ย มีภูมิต้านทานยังไงนะครับ เราก็ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลขึ้นมาคือพวกขิงข่าตะไคร้นะครับ ขึ้นมาเป็น แพ็คแห้งสลับต้มนะครับ ให้ส่งเสริมการขายออนไลน์ไปเลยนะครับ ก็ส่งขายเลยใครไม่ได้ปลูกใครที่ไม่ได้ทำที่เกษตรกรก็ ใช้วิธีการ สั่งซื้อออนไลน์เอาน้ำขิงข่าตะไคร้ไปต้มกินเลยนะครับ หลังจากนั้นพวกกาว พวกกระชายพวก ฟ้าทลายโจรแล้วก็ทำแพ็คๆไว้เลยนะครับ ใครที่มีอาการติดเชื้ออะไรก็ ทานกระชายทานฟ้าทลายโจรเลยครับ แค่นี้นะครับโควิดก็จะหายไปนะครับ เราไม่ต้องใช้ อะไรที่นำมาจากต่างประเทศนะใช้เวลาแก้แค่1 เดือน ประเทศก็จะไม่มีโควิดเลยเศรษฐกิจก็จะกลับมาปกติ วัคซีนก็ไม่ต้องฉีดก็ได้ ถ้าไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่าการไปต่างประเทศก็ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับ วิธีการที่ว่า สมมุตินะครับ สมมุติว่า ถ้าเกิดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ในสภาวะการเช่นนี้ วันนี้ก็ชวนพูดชวนคุยครับในวันที่ฝนตกนะครับ วันเข้าพรรษาด้วย แล้วก็วันโควิดระบาดด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะฟังแล้วมีความเพลิดเพลินสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีแค่นี้ สวัสดีครับ